สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ ก็มีมีดทั้งหมดนะคะ 6 เล่มนะคะ ซึ่งจะเป็นมีดอินิปาตานะคะทำจากรถเชฟโรเลตเนาะเหล็กแหนบรถเชฟโรเลตนะคะ 1 เล่มเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมี มีดอิโต้นะคะทำจากเหล็กแหนบรถแลนด์โรเวอร์นะคะ มีทั้งหมด 5 เล่มนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมกันเลยเนาะ มีดอิเนปปาดตาลนะคะทำจากเหล็กแหนบรถ เชฟโรเลตเนาะนี่สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ มีแค่วันนี้มีแค่เล่มเดียวนะคะเหน็บปาดตาลนะคะ ช่างทำมาให้เนาะสวยนะคะนี่ค่ะ ใบยาวนะคะเหน็บปาดตาลใบยาวอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ กว้าง 2.1 หุ่นนะคะ สันหนา 7 มิลนะคะ ด้ามยาว 6 นิ้วครึ่งนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 510 กรัมค่ะ นี่นะคะ ตรงด้ามนะคะเป็นด้ามไม้แดงนะคะ ด้ามยาวอยู่ที่ 6 นิ้วครึ่งนะคะ สวยมากๆเลยลูกค้า เดี๋ยวจะรีวิวความคมให้นิดนึง โอ้โห คมสุดยอดค่ะ เล่มนี้นะคะ รับประกันเลยเนาะ เหน็บปาดตาลนะคะ ราคาเล่มนี้นะคะอยู่ที่690 บาทละกันเนาะ ลดราคาจาก 799 บาทนะคะ คือครั้งก่อนนะคะเราขายไปที่ 799 เนาะ วันนี้นะคะดิวให้ไปเลย 690 บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ ความยาวกำลังพอดีเลยนะคะ แบบนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นมีดอิโต้นะคะพาโต้นะคะทำจากเหล็กแหนบรถแลนด์โรเวอร์นะคะ เล่มที่ 1 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 10.6 นิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 2.3 หุ่นนะคะ สันหนา 6-7 มิลนะคะ สันหนา 6-7 มิล แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 520 กรัมนะคะ ด้ามยาว 7 นิ้ว เป็นด้ามไม้แดงนะคะ นี่ สวยทุกเล่มเลยนะคะ นี่เป็นเล่มที่ 1 นะคะ เล่มที่ 1 ดูลองนิดนึงก่อน โอ้โห ความคม คมแบบนี้ทุกเล่มเลยนะคะ ต่อไปเป็นเล่มที่ 2 นะคะ เป็นมีดพาโต้นะคะ ความยาวอยู่ที่ 11 นิ้วเหมือนกันค่ะ ความกว้างนะคะ 2.3 หุ่นนะคะ สันหนา 6-7 มิล น้ำหนัก 570 กรัมนะคะ ด้ามยาว 7 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้แดงนะคะ สวยค่ะลูกค้า <laughs> นี่เป็นด้ามไม้แดงนะคะ รีวิวนิดนึง ความคมของมีดพาโต้ก็ไม่แพ้มีดอิเหน็บปาดตาลเลยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลยเนาะ ช่างทำมาให้นะคะ อันนี้เป็นเล่มที่ 3 นะคะ มีดพาโต้นะคะ เล่มที่ 3 ความยาวอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ 2.3 หุนนะคะ สันหนา 7-8 มิลนะคะ เล่มที่ 3 นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 560 กรัม ด้ามยาว 7 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้แดงเช่นกันค่ะ สวยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเล่มที่ 4 นะคะ นี่จะมีสลักตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าเป็นของช่างเบิร์ดนะคะ ช่องเรานะคะ ช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะใบยาวนะคะ เล่มที่ 4 นะคะ ใบยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว 11.3 นิ้วนะคะกว้าง 2.4 หุนนะคะ สันหนา 7-8 มิล น้ำหนักอยู่ที่ 560 กรัมนะคะ 560 ถึง 570 ประมาณนี้เนาะ ด้ามยาว 7 นิ้วนะคะ ด้ามเป็นด้ามไม้แดง สวยนะคะ ด้ามไม้แดงจะออกแดงๆหน่อย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวรีวิวความคมให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะ โอ้ คมมากๆเลยนะคะ เล่มที่ 4 นะคะ เล่มที่ 5 นะคะ เป็นอีโต้หน้ามนนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ อีโต้หน้ามนก็สวยนะคะ ลูกค้าความยาวนะคะอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ กว้าง 2.3 นิ้ว สันหนา 8 มิล ด้ามยาวเดี๋ยวนะ ด้ามยาวน่าจะ 7 นิ้วนะคะ ด้ามยาว 7 นิ้วเป็นด้ามไม้แดงเหมือนกันค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 750 กรัมค่ะ ด้ามนี้ ยาวนิดนึง แต่ว่าเล่มนี้นะคะ จะทำจากเหล็กแหนบรถเปอร์โย 504 นะคะ เป็นพาโต้หน้ามนนะคะ จะทำจากเหล็กแหนบรถเปอร์โย 504 นะคะ สวยค่ะ ราคานะคะ มีดพาโต้ทุกเล่มนะคะ ราคาอยู่ที่ 650 บาทนะคะ จะส่งฟรีให้เลยนะคะ ก็ในวันนี้นะคะก็มีมีดให้รับชมทั้งหมด 6 เล่มเนาะ เป็นมีดเหน็บปาดตา 1 เล่มนะคะ มีแค่เล่มเดียวนะคะ แล้วก็มีดพาโต้นะคะ ทั้งหมด 5 เล่มนะคะ ยังไงก็ฝากรับชมแล้วก็ติดตามช่องเราด้วยนะคะในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ